เราเนี่ยเข้าสู่ยุคของสึนามิมะเร็งกันแล้วนะคะ สังเกตไหมว่าเราได้ยินคนรอบตัวเราเนี่ยเป็นมะเร็งกันมากขึ้นเรื่อยๆ และผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งในสมัยนี้เนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พบเห็นได้มากจากสถิติผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งมีมากถึง 30% ที่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างราบรื่นหลังจากการรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นมะเร็งแล้วชีวิตเราจะจบสิ้นมันไม่ใช่ แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่า 30% ที่เขามีชีวิตรอดปลอดภัยดำเนินชีวิตต่อไปได้นั่นเป็นเพราะอะไร ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการรักษาร่างกายเราต้องกินโปรตีน กินอาหารโภชนาการให้ครบถ้วนเพียงพอ เพื่อที่จะสามารถเข้ารับการบำบัดรักษาได้ ถ้าร่างกายเราอาหารไม่เพียงพอโภชนาการไม่ดีร่างกายไม่แข็งแรง เราก็จะไม่สามารถเข้าบำบัดการรักษาตามแผนของแพทย์ได้ทำให้การรักษายิ่งยืดเยื้อยาวนานออกไป ขณะเดียวกันในช่วงระหว่างการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการคีโมฉายแสงด้วยวิธีใดๆก็ตามอาจจะมีอาการแพ้มีอาการที่ไม่สบายในช่วงนั้น อาหารก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกันที่เราจะทำยังไง ให้อาหารสามารถเข้าไปซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอของเราได้ หลังจากนั้นเมื่อแผนการดำเนินการรักษามาจบสิ้นร่างกายเราดีขึ้นเราจะต้องมีอาหารอย่างไร เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเรามีสุขภาพดีต่อไปหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นอาหารนี่เป็นเรื่องใหญ่ในการดูแลรักษาโรคมะเร็งเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากของเราเนี่ยมีทีมนักโภชนาการที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาหารมะเร็ง สามารถจัดอาหารให้กับผู้ป่วยมะเร็งทุกระยะไม่ว่าจะเป็นก่อนการรักษาระหว่างการรักษาไปจนถึงช่วงเวลาที่ผ่านพ้นการรักษาด้วยแพทย์จบสิ้นไปแล้ว เป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมหลังจากการรักษา ก็จะมีการดูแลที่แตกต่างกันในแต่ละระยะทางเรามีความเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้ว ก็ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะช่วยดูแลผู้ป่วยนะคะให้มีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูจากการรักษาได้เป็นอย่างดี ก็ถ้ามีอะไรอยากจะให้เราช่วยเรื่องของอาหารมะเร็งก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Green Organic ค่ะเราก็มีทีมนักโภชนาการพร้อมช่วยดูแลในเรื่องอาหารการกินคุณก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ต่อไป